สวัสดีค่ะ ปุ๋ยศศิธรใหม่คามินะคะ Unit Business Partner ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ ID Life สุรินทร์ให้ปุ๋ยได้มาแบ่งปันผลิตภัณฑ์ ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ให้โอกาสปุ๋ยนะคะ ก็คือจะเป็นใครไปไม่ได้เนาะพี่ดาว tee up มาดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ Micky Kulsuwan นะคะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ปุ๋ยจะมาพูดผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ ขออนุญาตเปิดสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะทุกคนไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ สไลด์ยังไม่มานะแป๊บนึง โอเคค่ะ ทุกคนเห็นสไลด์แล้วนะคะ ค่ะปุ๋ยก็จะถามว่าอะไรเอ่ยยิ่งตบยิ่งใสเนาะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะ อะไรเอ่ยยิ่งตบยิ่งใสนะคะ วันนี้เคล็ดลับผิวกระจ่างใสแบบนี้นะคะ ปุ๋ยมีเคล็ดลับดีๆมาบอกทุกคนนะคะ ซึ่งตัวนี้เลยค่ะ Aura Booster นะคะ เป็นสูตรใหม่ผสมกลูต้าชายด้วยนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่หลายๆ คนอาจจะชอบ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ในใจปุ๋ยมาตลอดนะคะ เป็นตัวที่ชอบมากๆนะคะ ยิ่งใช้เราก็ยิ่งชอบอะค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นการผสาน 2 พลังเทคโนโลยี 2 พลังเทคโนโลยีคืออะไรนะคะ ก็คือ C2G เทคโนโลยีนี่เองนะคะ พวกเราอาจจะเคยได้ยิน C2G C2G มาเยอะ แต่ปุ๋ยจะมาไขให้ฟังลึกๆนะคะ ว่าจริงๆแล้ว Cell to Gene เทคโนโลยีคืออะไรนะคะ และเป็นการผสานสารสกัดสำคัญเข้มข้นนะคะ ตัวแพลงก์ตอนและสาหร่ายทะเลสีแดงนะคะ เป็นการส่งสัญญาณให้กับผิวมีสุขภาพดีนะคะ และนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งที่เราใส่เข้าไปนะคะ ก็คือตัวกลูต้าชายเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากญี่ปุ่นนะคะ ยิ่งใช้หน้ายิ่งเปล่งปลั่งและมีประกายมีออร่านะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้ C2G คืออะไร เราเคยพูดบ่อยแล้วเนาะ Cell to Gene เทคโนโลยีนะคะ เป็นรหัสลับแห่งธรรมชาตินะคะ เปิดสัญญาณฟื้นฟูบำรุงสู่ผิว สวยใสแบบสมบูรณ์เป็นยังไงนะคะ วันนี้ค่ะเราได้เข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีการดูแลผิวแห่งโลกอนาคตเลยทีเดียว วันนี้ปุ๋ยเอาเรื่องแห่งโลกอนาคตนะคะ มาบอกทุกคนมันคืออะไรเนาะ มันคือ cosmetic บวก genomic cosmetic ก็คือเครื่องสำอางนะคะ ที่ผสมผสานลึกถึงระดับยีนค่ะ เป็นจุดกำเนิดสัญญาณสู่เซลล์ผิวให้แข็งแรงลึกถึงระดับยีนเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่าโครงสร้างผิวของเราแล้วนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ถ้าผิวบนใบหน้าเราที่เราเห็นอยู่ก็คือผิวชั้นนอกสุดของเรานะคะ หลายคนอาจจะสะท้อนเห็นว่าผิวแห้ง ผิวขาดคอลลาเจน หรือผิวมีริ้วรอยนี่เราจะเห็นแค่ข้างนอกเนาะ แต่วันนี้ปุ๋ยจะพาลงลึกไปอีกนิดนึงนะคะ ก็คือระดับยีนค่ะ ซึ่งในระดับยีนก็จะมี DNA อยู่ข้างล่างเซลล์ผิวชั้นลึกของเราเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะภายในเซลล์ของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยนิวเคลียสนะคะ นิวเคลียสคืออะไร นิวเคลียสเนี่ยเป็นศูนย์สั่งการการทำงานของเซลล์ค่ะ ซึ่งในนิวเคลียสนี้ก็จะมีรหัสพันธุกรรมที่ อยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายที่เรียกว่ายีนนะคะ เป็นรหัสส่งสัญญาณการทำงานของเซลล์เรานี่เองนะคะ ซึ่งในยีนเนี่ยยังมีสารพันธุกรรมอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า DNA ค่ะ DNA นี้จะแบ่งเซลล์นะคะ แบ่ง ให้มากลายเป็นจีนเป็นยีนก่อนนะคะ เป็นยีนแล้วในยีนเนี่ยมันจะมีหลายชุดนะคะ มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เมื่อยีนมีความสมบูรณ์ เซลล์ที่อยู่ข้างนอกที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะทำงานอย่างสมดุลและมีประสิทธิภาพนะคะ เมื่อเซลล์ทำงานผิดปกตินะคะ เราจะสะท้อนให้เห็นจากปัญหาข้างนอกที่เราเจอเลยนะคะ ว่าเซลล์ผิวของเราเนี่ยจะเกิดความแห้งกร้านมีริ้วรอยนะคะทำให้ผิวไม่สมดุล และที่สำคัญเราจะเห็นได้ชัดว่าเม็ดสีอาจจะเกิดจากยีนไม่แข็งแรงด้วยเช่นกันนะคะ ว่าอยู่ดีๆเอ๊ะทำไมหน้าเราคล้ำขึ้น เอ๊ะทำไมคอลลาเจนเราหายไป อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งมาจากยีนเหมือนกันนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็เลยจะบอกว่ายีนสำคัญยังไงนะคะ ยีนสำคัญมากถึงขนาดเป็นตัวกำหนดความสมบูรณ์ของผิวเราได้เลยนะคะ ว่าผิวเราจะสุขภาพดีแข็งแรงสะท้อนออกมาสู่ภายนอกได้แค่ไหน มันเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆนะคะ ที่จะทำให้ผิวเราแข็งแรงอย่างสมดุลนะคะ วันนี้การเติมความเข้มข้นหรือความชุ่มชื้นให้กับผิวลึกถึงระดับยีนนี้ จะช่วยให้เม็ดสีเราแข็งแรง อีลาสติน คอลลาเจน ไฮยาลูรอนแนนใต้ผิวนะคะ มีความชุ่มชื้นขึ้นได้และทำให้ผิวนะคะ มีสุขภาพดียิ่งขึ้น C2G เทคโนโลยีนะคะ เป็นการเติมเต็มค่ะ เป็นการเติมเต็มน้ำใต้ผิวนะคะ เก็บกักความชุ่มชื้นไว้ให้ผิวแข็งแรงมากๆนะคะ วันนี้ปุ๋ยพูดไปแล้วลึกถึงระดับยีนเนาะมันเป็นยังไง ก็สะท้อนออกมาสู่ผิวของเรา แต่อีก2ตัวที่ปุ๋ยจะพูดไม่หยุดไม่พูดไม่ได้เนาะก็คือแพลงก์ตอนและสาหร่ายทะเลสีแดงนะคะ เป็นสารสกัดเข้มข้นนะคะ เข้มข้นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดีและพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นยังไง แล้วก็แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปยังไงนะคะ คัดสรรเพียง1สายพันธุ์นะคะ แค่1สายพันธุ์เท่านั้นพิเศษมากๆนะคะ ของเราเนี่ยไม่เหมือนใครและที่สำคัญนะคะ เลือกจากแหล่งท้องทะเลอ่าวบริตานีประเทศฝรั่งเศสเลยทีเดียวค่ะมันเป็นอ่าวบริตานีที่เป็นจุดจบของแม่น้ำและทะเลมารวมกันนะคะ เป็นแหล่งที่เรียกว่าระบบนิเวศสมบูรณ์มากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะปราศจากมลภาวะและปลอดสาร 100% นะคะ วันนี้แพลงก์ตอนที่พูดถึงนะคะ เป็นแพลงก์ตอนที่สกัดจากสายพันธุ์พิเศษนะคะ ตามท้องทะเลลึก และเป็นหนึ่งเดียวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในโลก ก็จะมาดูกันนะคะว่าสกัดยังไง แพลงก์ตอนตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วล่องลอยอยู่ในท้องทะเลทั่วไปมีมากมายหลายชนิดนะคะ นับไม่ถ้วน แต่วันนี้นะคะ เราเป็นชนิดที่เป็นทั้งสัตว์พืชจุลชีพนะคะ แต่วันนี้ของเรานะคะ เลือกตัวที่เป็นจุลชีพค่ะ เพาะเลี้ยงเพียงหนึ่งเดียวในห้องปฏิบัติการพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นการใช้ไบโอเทคโนโลยีค่ะ สกัดให้มันมีความบริสุทธิ์ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ของเราไม่เหมือนใครนะคะ ถามว่าทำไมของเราไม่เหมือนใครก็นี่แหละค่ะ กรรมวิธีในการเพาะเลี้ยงของเขานะคะ และโครงสร้างของเขาทางเคมีนี่แตกต่างจากของที่เติบโตทั่วไปตามธรรมชาติด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว exopolysaccharide นะคะ เป็นชนิดพิเศษจาก marine plankton เลยนะคะ ลึกมากๆนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ สาหร่ายทะเลสีแดงค่ะ สาหร่ายทะเลสีแดงเป็นสายพันธุ์เฉพาะด้วยนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษขออนุญาตไม่พูดถึงไม่ต้องไปจำมันนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่ปุ๋ยจะบอกก็คือกรรมวิธีในการเพาะเลี้ยงและปฏิบัติการของเรานะคะ เลือกแต่สารสกัดที่บริสุทธิ์ประสิทธิภาพล้ำลึกนะคะ ลึกยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สาหร่ายทะเลสีแดงนะคะ คัดสรรสายพันธุ์พิเศษค่ะ ซึ่งใช้การเพาะเลี้ยงแบบพิเศษด้วยเช่นกันนะคะ เพาะเลี้ยงยังไง long line system เลยค่ะ ที่เราเห็นเนาะ long line system คืออะไรเขาจะปลูกต้นอ่อนไว้ที่เชือกเขาอะค่ะ เพื่อให้มันเติบโตแต่เติบโตในแนวดิ่งนะคะ ต้องเติบโตในแนวดิ่งแล้วลึกถึง 10 ถึง 30 เมตรเลยทีเดียวเพราะอะไรนะคะ มันไม่ต้องการให้ถูกรบกวนจากสายพันธุ์อื่น ๆ ค่ะ เป็นสายพันธุ์เดียวและมีชนิดเดียวนะคะ เขาเลยเรียกว่าเป็นสารสกัดบริสุทธิ์ที่เรียกว่า oligo นะคะ flagellant นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ต้องไปจำมันหรอกค่ะ แต่แค่รู้ว่ามันพิเศษยังไงก็พอนะคะ เป็นหนึ่งเดียวที่เราสกัดมานะคะ และที่สำคัญนะคะ การได้รับสารอาหารทั้งสาหร่ายเนาะแล้วก็แพลงก์ตอนนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์อย่างนี้ค่ะ มันทำให้เห็นว่าเราสามารถเพิ่มองค์ประกอบสำคัญให้กับผิวที่ดูแลลึก และมีโปรตีนนะคะถึง 9 ชนิดนะคะ เพิ่มไฮยาลูรอนแนนใต้ผิวได้ถึง 211%และมีความชุ่มชื้นมากกว่า ดูดซึมได้เร็วกว่าตัว hyaluronic acid ทั่วไปถึง 14 เท่าเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ปลุกผิวแล้วทั้งทีนะคะ จะเติมน้ำใต้ผิวทั้งทีก็ต้องเติมให้ลึกถึงระดับชั้น hyaluronan เลยนะคะพอมันลึกอิ่มถึงระดับชั้นใต้ผิวแล้วมันก็จะส่งมาสู่ผิวชั้นกลางเลยค่ะ พอผิวชั้นกลางได้อีกนะคะมันก็สะท้อนออกไปถึงผิวข้างนอกนะคะทำให้เราเห็นความชุ่มชื้นตั้งแต่ภายนอกนะคะ แต่มันไม่ได้แค่ภายนอกนะคะ แต่ปุ๋ยบอกเลยว่าลึกถึงระดับยีนเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เอาผลิตภัณฑ์ของเราที่มีสารสกัด C2G นะคะ กับไม่มีสารสกัด C2G มาเปรียบเทียบให้อาสาสมัครได้ทดลองใช้ภายใน 14 วันนะคะ อย่างที่เห็นเนาะว่าตัวที่ใช้ C2G นี้จะมีความเรียบเนียนขึ้นกว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้ C2G ในนั้นนะคะ ตัว Aura Booster เนี่ยเป็นสารเขาเรียกว่าสารตั้งต้นในการบำรุงผิวที่เก็บกับความชุ่มชื้นนะคะ เป็นพื้นฐานแห่งผิวสวยและผิวสุขภาพแข็งแรงนะคะ เหมาะกับใครนะคะ จริงๆแล้วเหมาะกับทุกคนเลยที่อยากใช้นะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่แม้กระทั่งผิวเปราะบาง ผิวแพ้ง่ายเพราะอะไรนะคะ เราผ่านการทดสอบการแพ้เรียบร้อยแล้วนะคะ แพ้เรียกว่า hypoallergenic test นะคะ คนที่แพ้ง่ายก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะ และที่สำคัญปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำหอมแน่นอนค่ะ เป็นสารสกัดธรรมชาติ 100%นะคะ วันนี้ถ้าใครได้ไปแนะนำแล้วก็ได้รู้จักว่า เอ้ย มีคนใช้โทนเนอร์อยู่นะ วันนี้ปุ๋ยบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ตัวเดียวนะคะ สามารถใช้ทดแทนตัวโทนเนอร์ได้อยู่ กระชับรูขุมขนให้ผิวเรียบเนียนแล้วยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเห็นนะคะจากการทดลองค่ะที่หลังมือเท่านั้นนะคะ หยดประมาณ 2-3 ปั๊มนะคะเราก็จะเห็นความแตกต่างในทันทีนะคะ ไม่ต้องรอถึง 14 วันก็ได้นะ ก็จะเห็นความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ กระจ่างใสขึ้นและที่สำคัญเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างประกอบนะคะ วันนี้เราได้ทำงานวิจัยด้วยนะคะ ว่าผลลัพธ์ความพึงพอใจของการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำตบปลุกผิวของเราหรือตัว Aura Booster เนี่ยนะคะ ว่ามากกว่า 90% นะคะ รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะคะ แล้วก็มากกว่า 90% เลยค่ะ ผิวนุ่มขึ้นนะคะ มากกว่า 87% เลยค่ะ ผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็มากกว่า 84% เลยนะคะ ผิวสดชื่นและมีสุขภาพดีนะคะ วันนี้ค่ะ วิธีการใช้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงใช้แบบเยอะๆเลยค่ะ เพราะมันสารสกัดธรรมชาติ 100% นะคะ ใช้ 3-4 ปั๊มนะคะ หยดลงบนฝ่ามือนะคะ และที่สำคัญลูบไล้ทั่วใบหน้าและลำคอ ถ้าเหลือจากตรงนั้นก็มาทาที่ผิวกายก็ทำให้ผิวนุ่มได้ด้วยนะคะ ใช้แทนเป็นโลชั่นได้ด้วยเหมือนกันเนาะ และที่สำคัญนะคะ เราเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า 2 in 1 นะคะ ไม่ใช่แค่ปลุกผิวหรือรับการบำรุงเท่านั้นนะคะ แต่เรายังสามารถ adapt มันให้มันเป็นตัวแผ่นมาร์กหน้าได้ด้วยเช่นกันเนาะก็ถ้าอยากให้มันมาร์กหน้าแล้วเก็บความชุ่มชื้นได้เยอะขึ้นก็ชวนเลยค่ะ บีบเยอะหน่อยเนาะ5-10 ปั๊มนะคะ เรามาร์กทิ้งไว้ 15 นาที สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ เราก็จะได้หน้าผิวกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะไปออกงานแบบเร่งด่วนนะคะ แต่หน้ายังไม่ได้ฟื้นฟูเต็มที่นะคะ ก็จัดไปเลยค่ะมาร์กหน้าแบบนี้ 2-3 สัปดาห์นะคะ หน้าก็จะผิวอิ่มน้ำมากๆเลยนะคะทำให้การแต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นนะคะ ก็จะสะท้อนความฉ่ำวาวออกมาได้ทันทีนะคะ วันนี้พูดไปแล้วน้ำตบปลุกผิวตามท้องตลาดทั่วไปอย่างที่ปุ๋ยบอกว่าสารสกัดเนี่ยเอกลักษณ์และหนึ่งเดียวไม่เหมือนใครเนาะ ก็จะพูดให้เห็นอีกนิดนึงนะว่า แบรนด์ทั่วไปตามท้องตลาดที่ถ้าเราได้ออกไปแนะนำใครอะค่ะเขาก็จะบอกว่าพี่ใช้อยู่นะ พี่มีตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ปุ๋ยก็จะเอาตัว top ของที่ปุ๋ยเคยได้ยินหรือเคยได้เห็นว่าเขาใช้กันอยู่ ก็คือตัวแพลงก์ตอนของตัวไบโอเติมนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นคนเป็นตามท้องตลาดทั่วไปปุ๋ยก็จะเห็นคนใช้ตัวนี้ค่อนข้างเยอะเนาะของเขาคืออะไรเนาะไบโอเติมมันเป็นแพลงก์ตอนนะคะจากแร่น้ำจากแร่น้ำร้อนเนาะธรรมชาติอะค่ะที่เลือกมาเนาะสกัดเป็นตัวไบโอเติมตัวนี้นะคะ ซึ่งราคาของเขาอะค่ะจริงๆแล้วเริ่มต้นที่ 1,700 บาท แต่แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าขนาดมิลลิลิตรน่ะเท่าไหร่ อันนี้ต้องถามเขาด้วยว่าขนาดมิลลิลิตรเท่าไหร่ เพราะราคาเนี่ยเขาบอกมา 1,700 แล้วพอเทียบเท่าของเราอาจจะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ต้องดูที่มิลลิลิตรค่ะ เพราะมันเริ่มต้นที่ 1,700 บาท ก็คือ 75 ml ของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำตบเห็ดค่ะ ปุ๋ยเห็นเยอะมาก จริงๆก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน จนกระทั่งมาศึกษานะคะก็เลยรู้ว่า อ๋อ น้ำตบเห็ดที่พูดถึงนี่มันเป็นน้ำตบเห็ดถึง 3 ชนิดเลยทีเดียวนะคะ เห็ดถั่งเช่า เห็ดหลินจือ แล้วก็เห็ดซาก้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลไว้นะคะ ให้ทุกคนได้ศึกษาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,700 ค่ะและอีกตัวหนึ่งที่จริงๆเป็น top brand เลยเนาะที่ใครๆหลายคนก็เลือกที่จะใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวลาแมค่ะ ใครๆอาจจะเคยได้ยินเนาะแต่ไม่อยากจะใช้เพราะราคามันสูงเหมือนกันเนาะแต่ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มันมีคุณค่าบางอย่างที่ใครหลายคนอยากจะใช้เพราะว่าสาหร่ายที่เขาสกัดมาค่ะ มาจากทะเลทรายแอลนะคะ จากทวีปแอฟริกา ก็ขึ้นชื่อว่าน่าจะเก็บความชุ่มชื้นได้ดีเนาะและที่สำคัญยังมีตัวไฮยาลูรอนิกในนั้นด้วย โอ้โหว้าวมากๆเลยเนาะแต่ราคาเขาก็ว้าวเหมือนกันนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ น้ำปลุกพี่เจี๊ยบนะคะ น้ำปลุกพี่เจี๊ยบ SK2 คือเคยได้ยินมานานนะคะ แต่ไม่กล้าใช้เพราะอะไรราคาก็สูงเช่นกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นการสกัดแบบไหนนะคะ สกัดจากยีสต์นะคะ ที่หมักออกมามีแร่ธาตุกรดอะมิโนจำเป็นให้กับผิวนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ปุ๋ยพูดมาแล้ว ราคาก็สูง ส่วนผสมก็โอเคนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ปุ๋ยบอกเลยค่ะ ว่าของเราแตกต่างจากของตามท้องตลาดทั่วไป พูดมาแล้วค่ะ ตั้งแต่ต้น C2G C2G เทคโนโลยีนะคะ ของเขาอาจจะได้ปลอบประโลมผิวแค่ภายนอก แต่ของเราลึกถึงระดับยีนเลยทีเดียวนะคะ ถามว่าถ้าจะดูแลทั้งทีราคาประมาณนี้เราก็เลือกของเราดีกว่าเนาะที่สำคัญไม่ใช่แค่ C2G นะคะ ยังมี Aura Booster ที่เป็นกลูตาไทน์เทคโนโลยีตัวใหม่ของเรานะคะ ที่ใส่เข้าไปเพิ่มในตัวนั้นนะคะ เพิ่มเพื่ออะไรไม่ใช่เพิ่มธรรมดานะคะ เพิ่มมีวัตถุประสงค์ค่ะ เพิ่มเพื่อที่จะใส่ให้มันมีความเสถียรมากขึ้นทำให้ผิวทำงานได้ดีในชั้นผิวเราเนี้ยค่ะ เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน มีความกระจ่างใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังต้านอนุมูลอิสระลดเลือนริ้วรอยนะคะ ลดเลือนจุดหมองดำจุดด่างดำรอยหมองคล้ำได้ด้วยเช่นกันนะคะ พูดเร็วไปหน่อยนะคะ ไม่รู้ทันหรือยัง <laughs> หมดเวลาหรือยัง และที่สำคัญนะคะ Aura Booster เรานะคะ ใช้แล้วเติมน้ำเก็บกับชั้นใต้ผิวแล้วผิวนุ่มขึ้นทันทีผิวแข็งแรงสุขภาพดี ผิวสว่างกระจ่างใส คือจริง ๆ แล้วถ้าขายราคาปกติปุ๋ยก็ว่ายังคุ้มค่าเลยนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะ <laughs> แล้วก็ยังไม่หมดด้วยนะคะ ถึงวันที่ 25 ใช่แนะนำเลยค่ะ ออกไปรัวๆนะคะ จะซื้อเยอะซื้อน้อยแล้วแต่กำลังนะคะ แต่ปุ๋ยบอกเลยว่ามันคุ้มค่าแน่นอน และเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่แท้ทรูนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็จะนำเทคนิคการแนะนำ Aura Booster ของปุ๋ยมาให้ทุกคนได้ฟังนิดนึงเนาะว่าไอ้ปุ๋ยแนะนำยังไง Aura Booster จริงๆอะค่ะ ปุ๋ยก็จะถามเขาก่อนว่า พี่เคยใช้น้ำปลุกผิวหรือโทนเนอร์อะไรอยู่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนนะคะดูแลแต่บำรุงบำรุงบำรุงทาแต่ครีมแต่ไม่เคยใช้พวกโทนเนอร์หรือน้ำปลุกผิวเลยอะค่ะปุ๋ยก็เลยจะบอกว่า ก็ต้องให้ข้อมูลเขาหน่อยนะว่าทำไมต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้สึกว่าแล้วทำไมต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่บอกว่าพอเป็นน้ำ Aura Booster แต่ทาแต่ครีมทาแต่ครีมแต่ไม่เคยปลุกผิวรับการบำรุงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่ารู้แล้วแหละว่าทำไมต้องใช้ พอรู้ว่าต้องใช้นะคะ ก็ต้องบอกเขาด้วยค่ะ ปัญหาที่เขามีอยู่เนี่ยเราจะสังเกตยังไงนะคะ ว่าใช้ของเราแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อใช้ของเราแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเขารู้อาจจะต้องใช้นะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าจุดสังเกตของเขาว่าต้องดูตรงไหนนะคะ ก็บอกเขาไปเลยค่ะ พี่มีปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ พี่ลองดูแลด้วย Aura Booster ของเรานะคะ ใช้แบบนี้เลยค่ะพี่ แล้วก็สังเกตตัวเองนะคะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะคะ อันนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพให้เขาเห็นผลลัพธ์ตัวเองชัดขึ้นนะคะ และเทคนิคอีกนิดนึงนะคะ ปุ๋ยขอแนะนำเลยว่าแนะนำคู่กับกันแดด เพราะอะไรผิวเรานะคะ ทุกวันนี้โดนแดดโดนมลภาวะเยอะ ความหมองคล้ำอาจจะไม่ได้มาแค่จากการบำรุงหรือทาครีมอย่างเดียว อาจจะต้องเป็นการปกป้องด้วยเช่นกัน ปุ๋ยก็จะแนะนำน้ำตบคู่กับกันแดดนะคะไหนๆก็ฟื้นฟูเขาแล้วนะคะ ก็ดูแลปกป้องเขาด้วยนะคะ มันจะได้เห็นผลอย่างชัดเจน ก็จะแนะนำคู่กับกันแดดนะคะ และถ้ามีสินค้าอยู่ในมือเรานะคะ แล้วเขาแบบโอ๊ยไม่เชื่อหรอกหรือใช้ตัวอื่นอยู่แล้วนะคะสองปั๊มที่หลังมือแบบที่ปุ๋ยเอารูปให้ดูเลยค่ะ เห็นแน่นอนนะคะ แล้วคนที่เคยใช้อยู่แล้วเขาจะรู้เลยค่ะ แค่ผิวสัมผัส ก็แตกต่างจาก counter brand ที่เรียกว่าราคาสูงๆเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปุ๋ยก็เทคนิคอีกนิดนึง เมื่อกี้ปุ๋ยก็พูดมาทั้งคุณค่านวัตกรรม เทคโนโลยีต่างๆ มากมายส่วนผสมนะคะ เป็นคุณค่าที่เรามีหนึ่งเดียวนะคะ มีหนึ่งเดียวและคุ้มค่ามากๆนะคะ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะคะ พอเขาอยากได้ค่ะ ราคาเท่าไหร่เขาก็ซื้อนะคะ วันนี้ก็ให้คุณค่า ให้ความคุ้มค่าแล้วก็ให้ราคาทีหลังเลยค่ะ หรือไม่ต้องให้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ให้เขาโทรตามเรา แต่ที่สำคัญปุ๋ยก็จะบอกเขาไปเลยค่ะว่าใช้ดีแล้วอย่าลืมบอกต่อให้ด้วยนะคะ ก็เป็นธรรมชาตินะคะ ใช้ดีทุกคนก็อยากจะบอกต่อ แล้วก็ให้คนได้รู้จักสินค้าเราเยอะๆนะคะ ปุ๋ยก็จะบอกเฉยๆว่าเออพี่ถ้าใช้ดีแนะนำบอกต่อให้หนูด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือลูกค้าปุ๋ยนะคะ ที่ซื้อแบบต่อเนื่องจริงๆ ไม่ใช่แค่แบบ ช่วงโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ยนะคะเขาก็ซื้อซื้อซื้อของเขานะคะ ก็จะเป็นกันแดดน้ำตบกันแดดน้ำตบกันแดดน้ำตบ อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถามว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดผลลัพธ์ที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ทำให้คนนะคะ อยากจะบอกต่อ นี่ก็จะเป็นคนที่ใช้แล้วก็บอกต่อให้กับปุ๋ยนะคะ วันนี้ก็โอเคนะคะครบถ้วนกระบวนการก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็มีโปรอยู่นะคะ ก็ออกไปแนะนำโปรให้ได้เยอะที่สุดเลยนะคะ เพื่อเกิดฐานผู้บริโภคเพิ่มขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ